ฝ่ายแบ่ง
ก็สวัสดีครับพบกับผมดีโดนะครับเดี๋ยวมาดูในทางการเล่นแก๊กกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะถ้าผมเปิดคนแรกนี่โอกาสที่เขาจะเอาช้างมาเยอะมากเลยนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตัวแรกจะเป็นอะไรเอ่ยนะครับ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เทลครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เมจช่วงนี้กำลังฮิตน่าจะเป็นอิกกี้นะครับกับลิลิน่า คิกซี่ อีกนิดเหรอวะ ตัวมันโหดขนาดนั้นเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อีกนิดเฉยคิกซี่ดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยว ดูดิถ้าทีมผมเลือกแวนคือแบบ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เรียนผมกดยับอะเดี๋ยวดูเลี้ยงแวนนะ ต้นเกมเราจะไปเช็คพุ่มนะเราจะไปดึงบัฟฟ้าทีมตรงข้าม เดี๋ยวเราไปรอดูในเกมกันเลยนะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ไปด้วยกัน
โอเคครับเริ่มเกมมาแล้วก็จะไปเช็ค บูบัฟฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ เห็นไหมเขาหยิบช้างมา ใจเย็นนะเน็ตผมไม่ แปดวิดึงได้ เขายังบังทันอีก โอเคผมจะไปเดินเติมเลนบนก่อนครับ รอเขาก่อนเขาอยู่นกเล็ก
But not the things you eat.
สวยตัวแรก
Blood.
เราได้นะครับนกเล็ก
skill สอง
An ally has been defeated.
ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ เขาไม่น่าเล่นเลสนะ เล่นเฉย
Fragile bodies of human can never get them this far.
เน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย กระตุกว่ะตอนดึงเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
เราจะไม่แหลมนะเราจะไม่แหลม เราจะรอส่วน รอรอ
Dragon and Slayer have appeared.
เอาได้
รวมตัว
เลือดก็น้อยเนี่ยคนเข้าเราเราอยู่สี่ตัวเนี่ยเพื่อนจะมาเล่นหรือเปล่าไม่รู้ เอาสิ
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
รอรอแล้ว ยิงสวยนะช็อตนี้ ไม่ได้ได้คนแทน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
จริงๆถ้าตีแต่แรกมันได้ไปแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เพื่อนรออะไรก็ ไม่รู้ โอเคไม่เป็นไร ตีเลือดกัน เราจะลงไปโซน dark นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะฟาร์มเลสจบดีแล้วไปเล่น dark ได้
Is like chili sauce to human. Sample collected.
โอเค ผมจะเข้า dark ละโซนให้เพื่อน เนี่ยเพนอะโอ้มัวแต่หิวคลิปเล็ก
How does it taste?
ดีอยู่คนอีกเอา dark ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเขาจะเดินมาเช็คนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่าผมจะเดินไปเลย
Slayer has been defeated.
ลิงอยู่แน่ๆพุ่มขวา เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
เออก็ว่ามันหายไปไหนมันต้องอยู่ดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่ส่วนตีนะรอสวยรอรอ
An ally has been defeated.
เย็นเลย โอ้ยมีท่าสองล้างได้อีกนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคผมจะไม่เดินไปไหนต่อนะจะเลี้ยง carry ยาว
Can never get them this far.
โอ้ยได้บ้านเลยเหรอวะเกิน
Your tower has been destroyed.
ดึงเลย
An enemy has been defeated.
มีคนบอกผมดึงไม่แม่นนะไปดูของใครมาก็ไม่รู้ รอนะใจเย็นเผื่อๆได้ฟิก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวย ตัว ดูดฟิกไปดูดตัวนั้น
Ultimate.
ชิว
Ultimate. An ally has been defeated.
I eat the way you eat, but not the things you eat.
แล้วไม่มีคนกันล่างเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
จะเสียป้อมฟรีไหมเนี่ย น่าจะเสียนะเพนทันมาอันติไปเพนอันติปะเพนจะอันติปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวย ได้คีบอยู่
Lava to me is like chili sauce to human.
เจ๋วเลย ป้อมไม่แตก แวนไปไหนก่อน สลับได้แล้ว บางทีผม ก็งงทีมนิด
An enemy has been defeated.
นึง
I'll mush you!
เนี่ยมันช้ามากเลย skill เน็ตผมมันไม่ดี
Got something good!
รอให้เขา ulti ก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Shut down.
เดี๋ยวผมจะบอก carry ให้มาเล่นได้ขาด carry ไม่ได้นะเลย
A new place? That means new
ของผมแม่ง skill ช้าทุกอย่างเลยเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เน็ตมันไม่ดีวะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
แล้วยิ่งอัดหน้าจอ
Shut down.
Sample collect.
จะโดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แวนเขาไม่เล่นลึกอะดูดิ ผมก็จะไม่เล่นลึกเหมือนกัน
Your tower has been destroyed.
เพราะว่าเดินตัวเดียวแก๊กมันไม่ได้หนาขนาด นั้น
A new substance? How does it taste?
เพราะฉะนั้นเคลียร์คีอย่างเดียวพอ
Oh, disgusting!
Enemy ultimate!
ต้องการกำลังเสริม
เกมเสียได้ไงวะ
The researchers say they'll scrap me if I eat the samples again!
ใจเย็นตืด
But I'm hungry.
อ้าวเสียฟิกเฉยดึงไม่โดนแล้วฟิกไปไหนวะนะใจเย็นเลย
Got something
ไม่ล้างผมผมไม่ดูดไม่ใช่ไม่ล้างรออีกห้าวิอะได้ดูดแล้วรอบนี้
Fragile bodies of human can never get them this far.
เฮ้ยเน็ต
Sample collected.
เมื่อกี้ยังไงก็ดึงไม่โดนอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
มันเป็นนาคอสไงเขาเห็นเราเขารอผมมาอยู่แล้ว
Lava to me is like chili sauce to you.
มันเป็นอย่างที่เขาจะหนีอยู่แล้ว
Absolutely appetizing.
สวยช็อตนี้
A new substance? How does it taste? Energy gathering mode!
ไม่ต้องไปไหนกัน
An enemy has been defeated.
ล้าง
An ally has been defeated.
กดล้างแล้ว โอ้ลินไปทางนั้นเฉย
An enemy has been defeated.
ดันยาวได้นะมันแตกหมด
Double kill.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a
รวมตัว
ลิงมาป่ะ
tower.
The researchers say they'll scrap me if I eat them all.
แวนไปไหนแวนไปไหนต้องได้ดิเออ
Down.
ผมว่าถอยมันเกิดสองตัวหาเพื่อนไปเล่นดาบใหญ่เอ้ยดาบนั่น
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดักรอใครแหลมก็ ไม่มีคนเล่นต่อ
I eat the way you eat, but not the things you eat.
แวนชอบแย่งนะตอนนี้ ไม่รู้ทำไมน่าจะเดินสาย
Dark Slayer has been defeated.
เสียงเกมมาดี
Absolutely appetizing!
เย็น
Sample collected!
เสียงติ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด ระวังพุ่มไม้ด้วย
Fragile bodies of human can never get them this far!
An enemy has been defeated. Bloodbath.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล่นล่างได้นะนาคอสจะกลับมาหรือเปล่า
A new substance? How does it taste?
จริงๆแม่งน่าจะเล่นบนว่ะคีปแม่งชนบนว่ะ
Oh, disgusting!
รวมตัว
The researchers say they'll scrap me if I eat the samples again. When I'm hungry, I can't resist.
Your team has destroyed a tower.
Something
คิวไม่ติดเลยอะไรวะ
An enemy has been defeated.
คิวผมไม่ติดโอ้เน็ตกระตุกพอดีโอ้แต่สวยอยู่นะได้ดูสาม
Kill.
เหลือใครเหลือลิง
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวลิงไม่กล้าเข้า
Your team has destroyed a tower.
ตายแล้วลิงตายแล้วปล่อยดิเพื่อนเราได้
Not the things you eat.
แน่นอน
Your team has destroyed a tower.
ใครบอกผมไม่แม่นดูนะ
Shut down. Victory.
ผมว่าผมเอ็มว่ะผมเติมเกมจัดอะผมเดินเกมจัดอะผมว่าผมเอ็มด้วย แวนเอ็มแล้วกัน
Discerning.
โหดโหดคิกซี่คิกซี่โหดเหมือนกัน ทีมดีจัดเลย ของก็จะประมาณนี้นะครับ แรกๆจะออกเป็นรถคูลดาวน์ โอ้ไม่ได้ นี่ครับ เซตผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ